สวัสดีครับ ผมนายธิพัฒน์เทพรอดนะครับเลขทะเบียนนักศึกษานะครับ 621061603 นะครับ หัวข้อที่ผมได้นะครับ ก็คือหัวข้อที่ 3 นะครับ การวัดอุณหภูมิที่ช่องลมของเครื่องปรับอากาศนะครับ โดยเป้าหมายนะครับ ระบบประเมินสถานะเครื่องปรับอากาศนะครับเงื่อนไขใช้เซ็นเซอร์นะครับในตระกูล TTC05 นะครับ และบอร์ด Nucleo FC01 นะครับ RE นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็น TTC 05045 นะครับ และบอร์ด Nucleo FC01 RE นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตาของเซ็นเซอร์นะครับ จากนั้นนะครับข้อที่1นะครับให้หาสมการแรงดันนะครับ ผมก็ใช้วงจรแบ่งดันธรรมดานะครับ เพื่อแบ่งดันนะครับ โดยต่อ VRef นะครับ เข้าไปที่เซนเซอร์นะครับ ก็คือ Vin นะครับ จากนั้น กระแสก็จะไหลนะครับ ไปเข้าตัวต้านทานนะครับ แล้วก็ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาที่ ground นะครับ ผมก็ต่อแรงดันที่ แบ่งดันมานะครับ จาก ความต้านทาน RS นะครับ ก็คือแรงดันที่ตกคร่อม RS นะครับตัวต้านทาน RS มาที่ห้อง A0 นะครับ เพื่ออ่านค่าดิจิตอลนะครับ โดยได้ทำการเป็นอย่างนี้นะครับ สมการเท่ากับ Vout เท่ากับ R1 ส่วนด้วย R1 บวก RS นะครับคูณ Vin นะครับ การออกแบบวงจรนะครับ เพื่อให้วัดความละเอียด 0.1 ต่อจากการวัด 10-50 องศานะครับ ผมก็ทำการ ค่าความต้านทานมาเป็น 3.2 นะครับ 4 5 6 7 8 นะครับ โดยที่ 10 องศานะครับ จะมีความต้านทานที่ 77 โอห์มนะครับ และ 50 องศาความต้านทานที่ 20 โอห์มนะครับ ของเซ็นเซอร์ TTC 045 นะครับ เห็นว่าที่ผมเลือกมาก็คือเป็นค่าของช่องนี้นะครับ ที่เลือกเอาไปใช้งานก็คือที่ R1 เท่ากับ 5 โอห์มนะครับจะเห็นว่า Vout ของ 71 โอห์มก็จะเป็น 0.2 นะครับ แล้วก็ที่ 20 โอห์มนะครับ หรือ 50 องศาเซลเซียสนะครับก็จะเป็น 0.66 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือเลขดิจิตอลตรงนี้ มันได้มากกว่า 400 ช่องครับ ก็คือ 10 ถึง 50 เนี่ย จะให้ความละเอียด 0.1 องศานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 400 เลขนะครับ ดังนั้น ผมก็เลยเลือกใช้ 569 นะครับ ก็เป็นค่าที่มากกว่า 400 อยู่พอสมควรนะครับ โดยเลือกความต้านทานที่ 5 โอห์มนะครับ ต่อไปเป็นการคำนวณค่าดิจิตอลนะครับ ที่อ่านได้ เมื่อวัดอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ผมเลือก R1 ที่ 5 โอห์มใช่ไหมครับ R sensor นะครับที่ 25 องศาเซลเซียสเท่ากับ 45 นะครับ เนื่องจากเป็นรุ่น TTC 0 05 045 นะครับ ก็จะคือ R ที่ 25 องศาจะมีค่า 45 องศา 45 โอห์มตามชื่อของ เซนเซอร์นะครับ จาก V out เท่ากับ R1 ส่วนด้วย R1 บวก S คูณ V in นะครับ ก็จะได้ดังนี้ครับก็คือได้ V out เท่ากับ 0.33 โวลต์นะครับ ผมเข้าสูตร V in ส่วน V ref เท่ากับ x ส่วน2กำลังบิตลบ1นะครับ เพื่อหาค่าของเลขดิจิตอลนะครับ โดยดิจิตอลเท่ากับ V in ส่วน V ref นะครับ คูณกับ2ยกกำลังบิตนะครับ ซึ่ง บอร์ด EQO F401RE เนี่ยมีค่าบิตอยู่ที่ 12 บิตนะครับ ก็จะได้ค่าตามนี้ครับ ก็คือได้ค่าดิจิตอลมาเป็น 409.5 นะครับดิจิตอลต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นเท่ากับ 409 นะครับ ต่อไปเป็นการคำนวณค่า error นะครับ ในการวัดอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อเลือกใช้รหัสของ tolerance of R25 แบบ J บวกลบ 5 องศา 5% นะครับ ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ R25 แบบ J บวกลบ 5% นะครับ จะมีค่า R ตามนี้ครับ ก็คือที่บวก 5% ก็จะมีค่า R เท่ากับ 47.25 นะครับ และค่า R ที่ลบ 5% ก็จะมีค่าที่ 42.75 นะครับ ผมนำค่า 47.25 นะครับ ไปหาค่า Vout นะครับ ก็จะได้มา 0.3158 นะครับ เอาไปหาค่าดิจิตอลนะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ 391 นะครับ จากนั้นผมก็จะไปหาค่า error นะครับ โดยใช้ค่าของเลขดิจิตอลอันนี้ครับ ที่เป็นค่าบวก 5% เนี่ยเท่ากับ 391 นะครับ ลบด้วยค่า R ที่เป็นบวก 0% นะครับ คือ R 25 องศานะครับ เท่ากับ 409 นะครับ ส่วนด้วย 409 นะครับ ก็จะกลายเป็น 0.44 นะครับ คือค่า error นะครับ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ error เท่ากับ 0.44 คูณ 100 นะครับ เท่ากับ 4.4% นะครับ สำหรับการเลือก TTC 05 รุ่นที่มี R25 ต่างกันนะครับ จะส่งผลต่อ loading effect อย่างไรนะครับ การเลือก TTC 05 รุ่นที่มี R25 ต่างกันนะครับ จะส่งผลต่อ loading effect นะครับ เมื่อค่าความต้านทานนะครับมากขึ้น เมื่อนำโวลต์มิเตอร์นะครับที่ความต้านทานต่ำนะครับ ไปวัดทำให้กระแสไหลผ่านโวลต์มิเตอร์มากขึ้นนะครับทำให้ค่าที่อ่านได้จากโวลต์มิเตอร์นะครับ มีแรงดันน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับ ซึ่งจะส่งผลกับโหลดนะครับ ที่เราต้องการหาค่านะครับ แนวทางในการรวบรวมข้อมูลจากเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่ติดตั้งในห้องต่างๆภายในอาคารนะครับ ผมรวบรวมโดยใช้โปรแกรม Node-RED นะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์นะครับ ส่งไปที่ broker hivemq นะครับ .com นะครับ เพื่อเป็นเก็บข้อมูลเซ็นเซอร์ที่อ่านได้นะครับ จากนั้นนะผมใช้โปรแกรม Node-RED นะครับ ดึงข้อมูลมารวมกันแล้วครับ แล้วนำข้อมูลที่รวบรวมได้นะครับ ไปเก็บในฐานข้อมูล MySQL นะครับ หรือจะเป็นฐานข้อมูลอื่นนะครับ หรือว่าจะดึงข้อมูลจาก HiveMQ นะครับ แล้วเตือนผ่าน Line Notify ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ